สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภาพล่าสุดแอลลี่สวยเกินต้าน ส่องภาพล่าสุดแอลลี่ อชิรญา หลังตกเป็นข่าวหนุ่มอชิตามแจกขนมจีบ ส่องภาพล่าสุดแอลลี่ อชิรญา หลังตกเป็นข่าวหนุ่มอชิตามแจกขนมจีบ ลูกสาวคนเดียวของรุ่นใหญ่ อย่างอ่ำอมรินทร์เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าอ่ำอมรินทร์เคยใช้ชีวิตคู่กับอดีตดาราดัง จอย อัจฉริยา อังคสุวรรณสิริ มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนได้แก่ น้องแอลลี่ อชิรญานิติพล และในช่วงนั้นอ่ำอมรินทร์ได้ออกมาแถลงข่าวว่าได้จดทะเบียนหย่ากันแล้ว เมื่อปีพศ สองห้าห้าเจ็ด หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานถึง สิบสอง ปี เนื่องจากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกัน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดน้องแอลลี่ อชิรญา ดีกรีนักร้องดัง ทายาทสุดหวงคนเดียวของตัวพ่อ อ่ำอมรินทร์ที่นับวันยิ่งโตยิ่งสวย และด้วยความสามารถที่ล้นเหลือในทุกด้าน ส่งผลให้ปัจจุบันน้องแอลลี่ได้เข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว และมีแฟนคลับอย่างมากมาย งานนี้น้องแอลลี่จะสวยน่ารักขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ